รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเปิดฟ้านะคะ อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบ 5 ค่ะ และช่วงนี้นะคะจะมีข่าวสารอะไรจากหน่วยงานภาครัฐมาฝากตามโมโมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
น่าห่วงทั่วโลกพบเด็กเสียชีวิต สาเหตุจากควันบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้ามือ 2 มือ 3 65,000 รายต่อปี ในไทยมีเด็กตกเป็นเหยื่อการตลาดบุหรี่ไฟฟ้าพุ่ง 10 เท่า ส่งผลต่อสุขภาพจิต ทำลายสมอง เสี่ยงป่วยซึมเศร้า เนื่องในวันสุขภาพจิตโลก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส สานพลังภาคี 16 องค์กร 200 ชุมชน จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวชุดนิทานเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้า เด็กปลอดพอด มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันปกป้องสมอง คุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนทุกคน เนื่องในวันสุขภาพจิตโลก ซึ่งตรงกับวันที่ 10 ตุลาคมของทุกปี เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาพ รวมถึงหยุดการคุกคาม ปกป้องเด็กและเยาวชนจากภัยบุหรี่ไฟฟ้า โดยนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนะเศรษฐ์กุมารแพทย์และรองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และนางสุดใจพรหมเกิด ผู้จัดการแผนงานยุทธศาสตร์สร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านสสส.
จริงๆ แผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน เราได้รับการสนับสนุนจากสสสนะคะทำนิทานในเชิงประเด็นที่เป็นวิกฤตของสังคม วิกฤตที่กระทบต่อเด็กมาหลายต่อหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันโรคหัดนะคะ หรือเรื่องโควิดที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เวลาเราเก็บผลวิจัยเนี่ยเราพบว่ามันทำงานกับพลังจิตใต้สำนึกของเด็กค่ะ อาจารย์หมอบอยนะคะท่านผู้จัดการกองทุนสสเนี่ยนะคะ ก็เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ประกอบกับข้อมูลจากอาจารย์ประกิตอาจารย์หมอสุวรรณาเนี่ยพบว่าเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะเข้าสู่วงจรเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ถือเป็นหนังสือชุดแรกนะคะที่ทำเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทั้ง 7 เล่มค่ะ ตอนที่เราทำหนังสือครั้งแรกเนี่ยเราก็ประกาศว่าขอ 100 ชุมชนนะคะมาร่วมกับเรานะคะเพื่อไปใช้หนังสือแล้วก็เก็บผลวิจัย แต่กลายเป็นว่าตอนนี้มี 233 พื้นที่ทั้งศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียนนะคะ ชุมชนเปราะบาง รวมไปถึงโรงพยาบาลนะคะ มหาวิทยาลัยก็ให้ความสนใจมาก ก็สมัครกันเข้ามาค่ะ รายชื่อทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในนิทรรศการที่นำมาแสดงในวันนี้ด้วยค่ะ
การต่อยอดนะครับส่วนสำคัญก็คือเราอยากเห็นนะครับว่า ทุกศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลและก็โรงเรียนประถมนะครับจะมีหนังสือนิทานตรงนี้นะครับที่แบ่งปันให้เด็กอ่านนะครับเป็นธนาคารหนังสือนิทานทีนี้ก็คงจะต้องอาศัยการกระจายโดยว่าองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นอบต.ต่างๆหรือเทศบาลนะครับหรืออบจ.ก็ได้นะครับที่สนใจเนี่ยก็สามารถจะใช้เงินในส่วนของอบต.เองเนี่ยนะครับสนับสนุนหนังสือนิทานให้กับศูนย์เด็กเล็กที่อบต.ดูแลก็อยากจะให้ทั้งผู้ปกครองเองนะครับแล้วก็ศูนย์เด็กเล็กหรืออบต.หน่วยงานต่างๆนะครับโรงเรียนต่างๆก็ได้ก็จะดูว่ามีงบประมาณส่วนไหนอย่างไรที่สามารถจะมาสนับสนุนในการซื้อได้ถ้าเกิดมีการซื้อมากเราก็จะผลิตเพิ่มนะครับโดยที่ตรงนี้ก็จะเป็นทุนที่ราคาที่เป็นราคาต้นทุนนะครับ
นายพิพัฒน์ราชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านอุตสาหกรรมการต่อเรือระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและบริษัท HD Hyundai Heavy Industries จำกัดโดยมีนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานนายเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์รองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและคุณคิมดองอินรองประธานบริษัท HD Hyundai Heavy Industries ร่วมลงนามนางสาวบุญยวีไขว้พันธ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนายพิเชษฐ์ทองพันธ์รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนายปาร์คยองมินเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยผู้บริหารสังกัดกระทรวงแรงงานผู้บริหารบริษัท HD Hyundai Heavy Industries และนางสาวอรัญญาสกุลโกศลประธานสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทยร่วมพิธี
วันนี้ก็เป็นการลงนาม MOU HD Hyundai Heavy Industry ทางบริษัทก็ได้ส่งรองประธานมาลงนามใน MOU กับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จริงแล้ววันนี้เราก็มีสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทย คุณอรัญญาซึ่งเป็นประธานอยู่ พยายามติดต่อกับทางบริษัท HD Hyundai เนี่ยแล้วสามารถส่งแรงงานไทยเราไป ที่ประเทศเกาหลีในเรื่องของ การเป็นช่างต่อเรือ แล้วก็จากการที่มีการอบรมไปทั้งที่ผ่านหลักสูตรในวันนี้ที่รับประกาศนียบัตรก็คือ 88 คน ซึ่งสามารถไปทำงานในประเทศเกาหลี กลางเดือนหน้าเราก็จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลี แล้วตัวผมเองก็ได้เดินทางไปที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ไปคุยกับผู้บริหารของบริษัทฮุนได แล้วก็เลยมีที่มาของ วันนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ผมเป็นผู้กระทำนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณอรัญญาซึ่งเป็นประธานสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทยเนี่ยเป็นผู้ประสานทั้งหมด ตรงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนนะครับ
โครงการนี้เป็นโครงการนำร่องสำหรับ ประเทศไทยนะคะ ที่เราได้รับความไว้วางใจจากบริษัทฮุนไดที่เกาหลีใต้ สืบเนื่องมาจากว่าท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการและคณะผู้บริหาร แล้วก็สมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทยเราได้ มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับท่านด้วย ประสบความสำเร็จตรงที่ว่าท่านรัฐมนตรีเชิญชวนบริษัทฮุนไดให้มาใช้โครงการนี้เป็นโครงการนำร่องที่ประเทศไทย ท่านก็มอบงานนี้ให้กับประเทศไทย เป็นความโชคดีของแรงงานไทยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ดีใจด้วยค่ะ ที่คนงานตั้งใจเรียนถึง 3 เดือน
บริษัทเบอร์แมปตั้งใจที่จะทำโครงการนำร่องชิ้นนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ให้กับน้องๆชาวไทยได้ฝึกฝนแรงงานและฝึกฝน ฝีมือ รวมถึงได้เรียนภาษาเกาหลีเบื้องต้น เพื่อที่จะเอาไปใช้ในประเทศเกาหลี เพื่อที่จะได้อยู่กับประเทศเกาหลีได้อย่างราบรื่นนะคะ ทุกคนสามารถสื่อสารภาษาเกาหลีได้อย่างคล่องแคล่ว และก็ฝีมือสามารถพัฒนาตั้งแต่เริ่มเข้าโครงการมาวันแรกจนถึงวันนี้ฝีมือของน้องๆทุกคนนะคะ เป็นที่ได้พอใจจากอาจารย์เกาหลี โครงการที่ 2 ของบริษัทเบอร์แมปเรามีเตรียมไว้แล้วนะคะ ปีหน้าคนช่างที่เป็นช่างเชื่อม TIG นะคะ 6G หรือฟักคอ 3G 100 คนปีหน้าเนี่ยโครงการที่ 2 เราจะเริ่มแล้ว อยากจะให้ทุกคนเตรียมเอกสารนะคะ คนไทยการ์ด test ใบ cer แล้วก็ฝีมือเตรียมให้พร้อมค่ะ
ช่วงคนละไม้คนละมือวันนี้นะคะ ทางรายการจะลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมอะไร และเป็นประโยชน์อย่างไร ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เราอยากเห็นเขารวมกลุ่มกันสร้างความเข้มแข็ง
เขาจะไม่ใช่เป็นคนที่เป็นภาระแต่จะเป็นพลังที่สำคัญของสังคมอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่คนละไม้คนละมือกับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปพบกับเรื่องราวของการเพิ่มศักยภาพคนพิการด้านการเคลื่อนไหวและคนพิการทุกประเภทนะครับโดยท่านสุประชีพติดเทศนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมได้ในวันนี้เลยครับ
สวัสดีครับผมนายสุประชีพดิษฐเทศครับเป็น นายกสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยครับสภาคนพิการก็จะเป็นองค์กรของภาพรวมของคนพิการและเป็นองค์กรประสานงานเชิงนโยบายหรือการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้คนพิการเข้าถึงบริการทางการแพทย์โดยผ่าน ทางสำนักงานส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมด้านการศึกษาเป็นองค์กรที่ต้องกำกับดูแลการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ วันนี้คนพิการยังไม่สามารถเข้าไปเรียนในสายอาชีวศึกษาได้วันนี้สภาก็พยายามผลักดันให้พวกเราคนพิการมีโอกาสได้เข้าไปเรียน ในด้านการอาชีวศึกษา งานหลักอีกการนึงก็คือทำยังไงจะให้ระบบโควต้า system หรือระบบโควต้า1สถานประกอบการ100 คนจ้างงานคนพิการตามความรู้ความสามารถอาชีพอีกการนึงก็คือขณะนี้กำลังผลักดันให้เกิดวิสาหกิจเพื่อชุมชนอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นหน้าที่ของสภาเรื่องที่5หลักๆก็คือเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะคนพิการทางการเคลื่อนไหวถ้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราไปได้เราจะพิการมากขึ้นกว่าเก่าเราไม่สามารถไปได้โดยสภาพแวดล้อมอันนี้ก็เป็นงานใหญ่ๆของงานสภาคนพิการในภาพรวมเพราะเราต้องดูความพิการทุกประเภท วันนี้เราก็มาคุยกันว่ากองทุนต้องมีบริบทและมีหน้าที่อะไรในการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพชีวิตของคนพิการให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราเขียนโครงการส่งเสริมอาชีพหรือโครงการประกอบอาชีพเรายังไม่มีแพทเทิร์นหรือแม้แต่กองทุนเองก็ยังไม่มีโครงการตัวอย่างเหมือนแบงก์เราอยากให้กองทุนตั้งหลักอย่างเงี้ยนะครับว่า ถ้าอยากให้คนพิการสามารถช่วยตัวเองได้หรือรวมกลุ่มประกอบอาชีพได้ต้องบอกเราว่าบนพื้นฐานหรือบนบริหารความเสี่ยงของเม็ดเงินที่ลงทุนไปเนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้างเป็นมืออาชีพเข้ามาให้ความรู้ วันนี้ถ้าเรามองบริบทของคนพิการถ้าจะเป็นองค์กรหรือเป็นกลุ่มคนที่ต้องแก้ปัญหาความยากจนได้เนี่ย มันจะต้องมีอาชีพให้เราสามารถทำจากล่างขึ้นบนครับเราคิดใหม่เราอยากเห็นคนระดับล่างเนี่ยสามารถทำอะไรได้ เช่นในหนึ่งตำบลมีคนพิการสัก300คนเขารวมกลุ่มแล้วก็ทำอาชีพสัก3กลุ่มแล้วก็สามารถทำให้มันเกิดกำไรแล้วก็ทำให้คนพิการผมมีรายได้อย่างน้อยค่าแรงขั้นต่ำทุกคนแล้วก็ได้กำไรมาเพื่อสร้าง กองทุนสวัสดิการสังคมของเขาเองอย่างเงี้ยเขาอยากมีอะไรในชุมชนเขาเขาจะทำได้แก้ปัญหาความยากจนได้ วันนี้เรามีสภาคนพิการจังหวัดแล้วก็มีตัวแทนองค์กรคนพิการทุกประเภทอยู่ในจังหวัดนั้นๆเราก็อยากมาฟังเขาว่าสิ่งที่เขาประสบอยู่ขณะนี้คืออะไรและปัญหาบางตัวที่ทางกองทุนออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถตอบสนองความต้องการนั้นๆได้ไหมอันนี้เราจะรวบรวมปัญหาทั้งหมดไปเพื่อไปออกตัวบทกฎหมายและออกข้อบังคับให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการอยากได้อยากเป็นครับเราไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเราเราอยากเห็นเขารวมกลุ่มกันแล้วก็สร้างความเข้มแข็ง ของพวกเขาเองในชุมชนนั้นๆครับ ในนามสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยก็พูดแทนพี่ๆน้องๆที่เป็นคณะกรรมการบริหารสภาเรายืนยันครับเราจะทำงานรับใช้พวกเราไปจนกว่าพวกเราจะเข้มแข็งนะครับแต่ทุกคนก็ต้องช่วยกันบนบริบทที่ ตั้งหลักให้ได้ว่าวันนี้เราไม่อยากสั่งอย่างเดียววันนี้เราอยากให้พวกเราผู้นำคนพิการในทุกประเภทความพิการหรือในนามสภาเนี่ยจับกลุ่มแล้วก็สร้างองค์กรขึ้นในเทศบาลในอบต.เพื่อเราจะจับมือคู่ไปกับรัฐบาลท้องถิ่นครับเพื่อไปสู่การส่งเสริมให้พวกเราสามารถเป็นวิสาหกิจชุมชนได้เป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรืออุตสาหกรรมรายย่อยได้ในชุมชนเพราะบ้านเราเป็นเมืองเกษตรครับถ้าเราไม่คิดถึงเกษตร เราคงคิดเรื่องอาชีพไม่ได้ครับฝากพี่น้องคนพิการครับเราจะไม่เป็นคนเปราะบางฮะเราจะเป็นผู้ร่วมสร้างความเข้มแข็งของสังคมครับ
ยานีชีวเจริญนะคะเป็นที่ปรึกษาของชมรมผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยนะคะของภาคเหนือด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ดูแลผู้พิการทางด้านจิตนะคะซึ่งวันนี้ที่ได้มาของงานสมัชชาที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นงานที่ดีนะคะที่แบบว่าสามารถที่จะทำให้เห็นปัญหาของผู้พิการทุกประเภทนะคะที่เขามีสิทธิที่ต้องได้รับสิทธิ์ต่างๆเนาะเขาจะไม่ใช่เป็นคนที่เป็นภาระนะคะแต่จะเป็นพลังที่สำคัญของสังคมอย่างหนึ่งที่ได้รับการกระตุ้นนะคะ
ผมจ่าสิบตำรวจกมลนราภักดิ์ รองประธานสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยสาขาภาคกลางตอนล่าง ผมเป็นคนตาบอดก็อยากจะขอร้องผู้ปกครองและผู้ดูแลคนตาบอดในว่าทุกจังหวัดฮะให้นำคนตาบอดเข้าพบองค์กรในจังหวัดเพื่อเป็นสมัครเป็นสมาชิกขององค์กรนั้นๆเขาจะได้มีคนดูแลช่วยเหลือฝึกอาชีพ
แม่หมีค่ะประธานชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดปราจีนบุรีค่ะในปัจจุบันนี้ยังไม่มีหน่วยงานภาครัฐหน่วยไหนที่จะดูแลลูกของแม่หลังจากที่ออกจากระบบแล้วไม่ว่าออกจากระบบโรงเรียนหรือระบบของศูนย์การศึกษาพิเศษยังไม่มีงั้นแม่จึงต้องมารวมตัวกันเพื่อที่จะพัฒนาเขาและให้เขาอยู่ได้ในวันที่ไม่มีพ่อแม่แล้วก็อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอันนี้คือแม่หมีฝากถึงหน่วยงานภาครัฐที่จะส่งเสริมพ่อพ่อแม่แม่ยังไงนะคะในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณจะทำยังไงให้แม่ให้องค์กรนั้นเข้าถึงและเอาเงินนั้นกลับมาพัฒนาองค์กรพัฒนาบุคลากรและพัฒนาพ่อแม่และพัฒนาลูกยังไงที่จะทำให้วิธีการเนี้ยเงินนั้นสามารถองค์กรคนพิการสามารถใช้ได้จริงแม่หมีอยากจะบอกกับสังคมว่าเราเป็นพ่อแม่ที่อยากจะพัฒนาลูกของเราให้อยู่กับทุกๆคนได้ในวันที่ไม่มีเราแล้วเขาจะเติบโตยังไงให้งดงามและก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ค่ะ
คุณผู้ชมครับคนพิการทุกภาคส่วนจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องราวของข้อมูลต่างๆรวมไปถึงกฎระเบียบและสิทธิที่พึงจะได้รับเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขส่วนรายการของเราในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาติดตามได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมเข้มทนพร้อมทีมงานล่ำลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
เราจะไม่เป็นคนเปราะบางเราจะเป็นผู้ร่วมสร้างความเข้มแข็งของสังคม
การใช้น้ำมันพลังงานแบบเดิมกับการใช้พลังงาน ทดแทนมันจะเห็นความแตกต่างกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโฟกัสผู้นำค่ะอยู่กับฟลุกสาวิตรีสารวาทนะคะคุณผู้ชมคะรายการของเรานำเสนอบทบาทและหน้าที่สำคัญต่างๆของผู้นำในหลากหลายสาขาและเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์เป็นอย่างยิ่งจากการดูรายการของเราอย่างแน่นอนค่ะและวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะก็คือท่านสรชาติวิทย์สุวรรณพรหมสมาชิกวุฒิสภารองประธานคณะกรรมาธิการพลังงานคนที่1ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องมาเรื่องของพลังงานค่ะต้องยอมรับนะคะว่าพลังงานสีเขียวถือว่าเป็นพลังงานสำคัญณปัจจุบันเลย
ใช่ครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะต้องเรียนถามถึงความรู้สึกและก็แนวทางในการดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาของท่านในสมัยนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจและขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่สนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่ช่วยลงคะแนนเลือกตั้งในกันมาไปทำหน้าที่ซึ่งเลือกกันมาในระดับอำเภอจังหวัดและก็ระดับประเทศครับ
ค่ะ แล้วแนวทางในการทำงานของเราล่ะคะในการเป็นสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ค่ะ
ผมเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมานะครับสภาผู้แทนราษฎรสามารถจะทำหน้าที่ในการศึกษาและกำหนดแนวทางกำหนดนโยบายได้แต่ในขณะวุฒิสมาชิกเรานั้นนะครับเป็นการศึกษาเพื่อการเสนอแนะต่อรัฐบาล
ค่ะ
เช่นเดียวกับการออกกฎหมายเช่นกันครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอกฎหมายวุฒิสภานะครับเราจะให้สภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นผู้เสนอกฎหมายและกำหนดนโยบายขึ้นมาเราจะกลั่นกรองว่าอะไรดีไม่ดียังไงบางครั้งอาจจะมีเรื่องที่สภาผู้แทนราษฎรเสนอศึกษามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถศึกษาทดสอบซ้ำเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นให้รัฐบาลนำไปสู่การกำหนดนโยบายรัฐบาลต่อไป
ในเรื่องของกรรมาธิการพลังงานต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะคุณผู้ชมที่ประเทศทุกๆประเทศให้ความสำคัญในเรื่องนี้ทิศทางและการขับเคลื่อนของประเทศไทยเรื่องของพลังงานจะมีทิศทางไปในแนวทางไหนคะ
แน่นอนครับวุฒิสมาชิกของเรานั้นอาจจะมีหน้าที่โดยตรงในการกำหนดนโยบาย
ค่ะ
เราจะเป็นผู้ทำหน้าที่ในการศึกษา
ค่ะ
เหมือนกับการทำวิทยาพจน์เล่มใหญ่ของการทดแทนพลังงานเลยแล้วไปเสนอแนะกับรัฐบาลให้รัฐบาลทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าเราไม่มีผลประโยชน์อะไรเหมือน
ค่ะ
ทางอื่นในการทำวิจัยทิศทางของพลังงานซึ่งจะเป็นพลังงานทดแทนพลังงานซึ่ง
ค่ะ
ใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิงจะต้องเป็นพลังงานไฟฟ้าซึ่งพวกเราคาดว่ารถที่ใช้ น้ำมันน่าจะลดลง
ค่ะ
ใช้รถในการ EV มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาทดแทนกันรวมไปถึง
ค่ะ
การผลิตไฟฟ้าของเราเป็นพลังงานซึ่งเข้ามาเป็นพลังงานทดแทนสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ ทิศทางในเรื่องของการบูรณาการการทำงานในส่วนของราชการต่างๆกับพลังงานไฟฟ้าจะมีความเกี่ยวข้องกันในด้านใดบ้างคะ
แน่นอนที่สุดว่าส่วนราชการก็จะต้องเป็นตัวนำในการดำเนินหน้าในการจะหาแนวทางในการปรับเปลี่ยนที่จะมาเป็นวิธีการจัดซื้อหรือเช่าซื้อรถ EV รถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมาใช้เป็นส่วนราชการ
ต้องบอกว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานไฟฟ้ามีมากขึ้นค่ะและได้ทราบข่าวมาว่าท่านวันนอร์เองก็มีการประกาศรัฐสภาสีเขียวด้วยจะมีประโยชน์ในด้านใดบ้างอะค่ะถ้าเกิดว่าเรานำมาปรับใช้ในส่วนของราชการค่ะ
ประโยชน์แน่สุดก็คือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เป็นการลดต้นทุนนะครับการผลิตพร้อมทั้งลดต้นทุนของผู้บริโภคผู้ใช้รถพวกนี้นะครับซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเห็นความแตกต่างระหว่างว่าการใช้น้ำมันพลังงานแบบเดิมเนี่ยกับการใช้พลังงาน
ค่ะ ค่ะ
ทดแทนพลังงานไฟฟ้าของเรามาทำหน้าที่ในการรถยนต์เนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างกันซึ่งหลายท่านนะครับได้ใช้รถมาแล้วทุกคนก็บอกต่อกันไปได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
สามารถลดค่าใช้จ่ายได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบริษัทต่างๆก็จะปรับปรุงแข่งขันกันให้มันมีราคาต้นทุนที่ต่ำลงในการผลิตแบตเตอรี่ขึ้นมาทดแทนครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของภาคประชาชนถ้าอยากจะใช้รถไฟฟ้าทางภาครัฐเองจะมีส่วนสนับสนุนในการใช้พลังงานสะอาดให้กับประชาชนในแง่มุมใดบ้างคะ
ครับในฐานะผู้ที่สมาชิกก็ได้ทำเฉพาะหน้าที่ในการแนะนำให้รัฐบาล
ค่ะ
สนับสนุนอาจจะเป็นอุดหนุนเงินช่วยเหลือในการให้ผู้ส่งออกนำเข้าเนี่ยเป็นลดต้นทุนการผลิตลดภาษีให้กับรถไฟฟ้าเชื่อแน่ว่าพลังงานไฟฟ้าจะเป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชน
นอกเหนือจากนี้ค่ะได้ทราบข่าวมานะคะว่าจะมีเรื่องของการจัดงานคณะกรรมาธิการสัญจรเราสามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่เหล่านั้นได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าเราจัดงานสัมมนาสัญจรหรือการจัดสัมมนาก็แล้วแต่นะครับมันก็จะสามารถนำเสนอให้สินค้าในพื้นที่หรือพี่น้องประชาชนกลุ่ม รัฐวิสาหกิจต่างๆเข้ามาเปิดร้านค้าร้านขายของเข้ามามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้กลุ่มเหล่านี้ได้มีรายได้วันนี้มีการประชุมนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งเป้าไว้เช่นกันว่าจะออกไปสัญจรหลายๆที่
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่ต้องใช้พลังงานทดแทนจังหวัดที่โรงไฟฟ้าเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ เชื่อได้ว่าประชาชนนะคะในพื้นที่ที่มีการจัดงานนะคะจะสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพได้อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากถึงประชาชนทางบ้านในเรื่องของการสร้างความมั่นใจต่อพี่น้องประชาชนว่าสวนั้นจะเข้ามาบริหารประเทศได้อย่างไรค่ะ
ครับก็ต้องขออนุญาตสร้างความมั่นใจพี่น้องประชาชนว่าสวชุดนี้นะเป็นสวชุดที่มาจากการเลือกกันตามกลุ่มสาขาอาชีพเข้ามามีที่มาคนละรูปแบบกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหลักการที่ถูกต้องในการที่จะได้มาซึ่งวุฒิสภา ถ้าสมมติว่าวุฒิสภามีที่มาเช่นเดียวกับผู้แทนราษฎรนั้นเราก็ไม่ควรมีสองสภา
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อวุฒิสภามีความจำเป็นที่ต้องมีอยู่นั้นที่มาก็จะต้องแตกต่างจากผู้แทนราษฎรการทำงานแค่2 เดือนเศษที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ได้เห็นศักยภาพของวุฒิสมาชิกหลายท่านได้แสดงบทบาทในการประชุมแต่ละครั้งแต่ละครั้งออกมาสะท้อนภาพให้เห็นว่าวุฒิสมาชิกชุดนี้มีคุณภาพและทำงานได้กับพี่น้องประชาชนเป็นที่พึ่งหวังในการกลั่นกรองกฎหมายเป็นที่พึ่งหวังกับพี่น้องประชาชนในการเสนอแนะแนวทางนโยบายให้กับรัฐบาลนำไปสู่การปฏิบัติได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำหน้าที่แทนประชาชนทุกคนนั่นเองนะคะเพื่อที่จะให้ประเทศนั้นก้าวหน้าไปนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านมากนะคะที่ให้ความรู้กับเราในแง่มุมของพลังงานค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องของพลังงานสะอาดหรือว่าพลังงานสีเขียวฟุกเชื่อว่าไม่ใช่ว่าบ้านใดบ้านหนึ่งหรือครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งจะต้องใช้ค่ะเชื่อว่าเป็นเรื่องราวของทั้งประเทศที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไขและวันนี้เรื่องของพลังงานสีเขียวนั้น อยู่ในหนึ่งเรื่องของการพัฒนาประเทศวันนี้เราได้รับความรู้มากมายจากรายการโฟกัสผู้นำค่ะและหมดเวลาแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราและฟุกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วุฒิสมาชิกชุดนี้มีคุณภาพเป็นที่พึ่งหวังกับพี่น้องประชาชนในการเสนอแนะแนวทางนโยบายให้กับรัฐบาลนำไปสู่การปฏิบัติได้
สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับใครที่พลาดการรับชม สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้าค่ะ สำหรับวันนี้โมโมและทีมงานต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ